ก็นะครับ ขอต้อนรับนะครับทั้งสองทีมนะฮะทั้งหมีภูแล้วก็บาลานซ์ FC นะครับหมีภูในเสื้อเหลืองครับส่วนบาลานซ์ FC นะครับฉลามชนนะฮะชุดน้ำเงินนะฮะ มีผลกับอันดับที่3ครับ อันดับ3ตอนนี้ก็เป็นบาลานซ์ FC นะฮะ24แต้มครับหมีภู23นะครับตามหลังแต้มเดียวนะฮะ เวลานี้เสมอก็ยังเป็นที่3อยู่ครับ หมีภูนี้ต้องชนะครับ ชนะนี้โอ้ขึ้นที่3เลยนะฮะ1 2 3มีถ้วยนะครับพร้อมของรางวัลนะฮะ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ เหลือประมาณ5แมตช์สุดท้ายครับ ก็ถือว่าฟอร์มสดทั้งคู่ครับ น่าสนุกครับเกมนี้ครับยังไงการเล่นก็เป็นไปตามกฎกติกานะครับไม่เตะนอกเกมนะครับ เป็นหมีภูนะฮะเคลียร์ก่อนนะครับ
มันโดนตั้งแต่ลูกสอง มาแล้วไม่
เริ่มขึ้นนะฮะหมีภูนะฮะ ในเสื้อเหลืองครับ เซนบอลมาครับทางของหมีภูนะฮะ ยิงครับฉลามจังหวะนี้ หมีภูได้ทุ่มนะครับน้องหมีภูนะฮะถึงเส้นด้านขวานะครับ มาที่โอม ออกข้างเวลาครับมา
ไอ้ก้อยมันยิง
เป็น
แล้วบอลไม่โค้งไอ้
บอลทุ่มครับ
บุ๊กไปยืนรอเสาแรกที่บอลมันหนี
บัลลานครับทุ่มมา
ผมบิดออก
อันนี้ก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับเตะสกัดทิ้ง
มายืนรอมันเดินออกมาเตะยังทันเลยบอลไม่ไป ยืน ไม่ค่อย
ครับทุ่มมา
รอทำไมไม่รู้ เฝ้าเสาก็เฝ้าจริงๆเฝ้าเกินเฝ้าไม่ออกมาเลย นี่เฝ้าเสา
ทีมด้านขวาครับทางด้านของบาลานซ์ FC นะครับ โดยเจ้าแม็กนะฮะทุ่มเข้ามาจังหวะนี้ยังโบสกัดได้ครับหมีภูนะฮะ ทุ่มมา ครับยังสวนกลับไม่ได้ครับ บาลานซ์ครับได้ทุ่มนะฮะ ครับเอานายดวลกับเน ครับฝ่ายจังหวะนี้โอมนักเตะอีซ้ายสังหารครับจ่ายมา ครองบอลอยู่ครับไหลมา เดี๋ยวถึงครับจ่ายเข้าในมา ยิงครับมายังไม่เข้ากรอบนะครับมีโอกาสแล้วทางด้านของหมีภูนะฮะ ตั้งแต่ครับทางด้านของบาลานซ์เอฟซี ครับสั่งดันเข้าในแล้วครับวางยาวๆจังหวะนี้ สกัดได้ครับ อิดจะเปิดลูกนี้ยัง โดนทางด้านของบอลลานครับ บอลออกข้างครับ บอลทุ่มครับทางด้านของหมีภู เอาไม่ได้ครับ เนมา ยังแหวกครับ ยังได้ทุ่มนะฮะทางด้านของหมีภูนะฮะ เปิดมาจังหวะนี้ ครับก็เป็นเตะมุมนะฮะเตะมุมของหมีภู เปิดยังยิงไม่ได้ครับเจ้าโอมนะครับ ตั้งเตะครับ บาลานซ์เอฟซีเปิดยาวๆครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่านครับหมีภูตัดขึ้นมา ให้มาที่โอมจ่ายยังติดติง แม็กดีดไป หมีภูครองบอลครับ นี่ครับเหลี่ยมนี้ครับบังนะจังหวะนี้ ยกมาจังหวะนี้มาที่เนมามีผู้พลิกเข้าในไม่ผ่านครับที่เจ้านาย ตรงกลางครับติงลี่ให้มาจังหวะนี้เกี่ยวได้ครับแล้วยังไง โอ้โหนี่ครับเตะครับไปด้านขวาโดนซ้อนครับ บัลลานตัดมาบัลลานตำฟาวครับมาดูเพื่อนนิดนึงครับดูเพื่อนนะ ดูเพื่อนหน่อยครับก่อนครับ นะฮะผู้ตัดสินต้องเตือนครับ ด้านหลังนะฮะ ฟรีคิกของบาลานซ์เอฟซีครับ เปิดเจ้ายาวลูกนี้ รับไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของหมีภูครับ แต่นี้ครับจังหวะนี้ จ่ายเข้าในได้ครับโอมโยกเข้าซ้ายโอมยิงแล้วเอ้าหลอกกันลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับ สู้โอมครับจริงแล้วพลังของเนย์มาร์ครับ โดดหลอกครับเปลี่ยนทางเข้าครับ1-0ครับหมีภูขึ้นนำบัลลังก์ FC ครับ โอ้โหถ้าหมีภูชนะเกมนี้ครับ ขึ้นไปเป็นอันดับที่3เลยครับ จะหาทางด้านของบัลลังก์แต้มครับ ทิ้งแม็กอีเกิลอีกครับ3แต้มเลยนะฮะ โอ้โหหมีภูครับ ครับด้านขวาจังหวะนี้ให้ตามเส้นมาที่โอมโอมแต่มาไม่ผ่านทางด้านของเสียยงครับให้เข้าในมาจังหวะนี้ครับมาที่เจ้าแม็กยิงไกลแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับยังเจาะไม่เข้าครับพยายามยิงไกลครับทางด้านของมาลาย FC ให้มาครับ ไหลตามเส้นมาที่โอม โอมนี่ซ้ายหนักแล้วเปิดแล้วลูกนี้เอ้าโอ้ต้องปัดครับ ผู้รักษาตัวนี้ใช้เจ้าเบียร์ครับ ตัดได้ครับบาลา FC ไม่มีศูนย์หน้าอย่างเจ้าท็อปครับวันนี้ หลบสวยครับติงลี่ ติงตัดเข้าในมาเจ้าอาร์ตครับ อาร์ตอยากไม่ผ่านครับ ฟาวไปแล้วจังหวะนี้ด้านหลังครับ เป็นฟรีคิกของหมีภูเล่นเร็วเลยครับ เลี้ยงจี้ไปด้านซ้ายตัดเข้าในปั๊มบอลอยู่ครับยังได้ครับ ไม่ เอาโทรศัพท์เราเปิดไมค์เขาโทรเข้า ครับหมีภูให้มาจังหวะนี้โอมแทงไปฉลามาเข้าทางเนมาโอ้โหจังหวะยิงครับเสียหลักล้มลงไปก่อนครับมาแล้วเบียร์ต้องเตะทิ้งครับโอ้โห บุกหนักแล้วครับหมีภูครับยิ่งเล่นยิ่งคึกครับ ทุ่มมาครับ โอมครับ ยิง อ้าวบางดีครับอาร์ต โต้กลับไปก็ลึกขึ้นไปครับเจ้าหมื่นผู้รักษาประตู เซตบอลขึ้นมาครับหมีภู พยายามพลิกครับกลึงครับอ้าวหลบมาได้ครับจังหวะนี้ยิงโอ้โหข้ามคานครับมา นี่ครับแปะหลบสวยแล้วนะฮะ จังหวะจบนะครับสูงเกินไปนะฮะ ไปครับบัลลัน FC
เฮ้ยไปกรุงเทพแม่ไปเล่นด้วยสงกรานต์ เล่นน้องโอเป็นไร แล้วนู่นวันนั้นไม่ไปทางเทพ เวทจริงๆอ่ะ เลโก้ลื่นลื่นจอลื่น ถ้าเหงื่อเราหล่นอ่ะถ้าเหงื่อเราหล่นอ่ะ น้ำไม่เท่าไหร่เหงื่อหล่น
ได้ฟรีคิกครับทางด้านของหมีภูนะครับ
ลื่นไม่ลื่นหรอกแต่เวลาเหงื่อหล่นปุ๊บลื่น
เกมเร็วมาด้านขวาครับจังหวะนี้ เปลี่ยนไปตรงไป
น้องได้เปรียบด้วยนะไหวป่ะน้องไหวป่ะ
เราจะได้เปรียบครับขึ้นไปด้านซ้าย หมีภูขึ้นมา อ้าวแล้วโดนชนจากด้านหลังครับ พยายามจะเบียดบอลนะฮะถือว่าเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมด้านหลังครับ ฟรีคิกของหมีภูครับ
เมียมันแพ้เรามันไปจับฉลากตกรอบ เอ้าทำไมมันต้องจับฉลากไม่เข้าใจ ไม่ใช่จริงๆมันต้องให้พวกนี้มัน2 แต้มแล้วเราแต้มหนึ่งใช่ไหม มันบ้าป่ะจับบอลประเภทอะไรไม่รู้ มันต้องให้2แล้วให้เรา1แล้วพวกนั้นก็ต้องตก
ฟรีคิกไหลมาซ้ายโอมยิงยังติดเอากลับมา เป็นบอลทุ่มครับทางของ
นำเขาอยู่2-0เห็นผมก็เห็นมันเหลือเวลาน้อยแล้วผมก็เดินออกเพราะว่าตอนแรกผมไล่ เล่นไม่ได้ เรียบร้อยเลย
เก่งครับ เดี๋ยวทุ่มอยู่นะฮะหมีภูนะครับ
เย่มือที่ปักนะ
ทุ่มตามมา ได้ทุ่มกินได้ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทางด้านของหมีภูนะครับ เอาครับโอ้โหได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห 1-1ครับเจ้าอาร์ตครับ สูสีครับเกมนี้ ต่อบอลขึ้นมาครับหมีภู แทงยังติดครับ ที่บอลนะที่บอลนะครับ เป็นลูกทุ่มครับทางด้านของบลา FC ทุ่มไกลไป เจ้าบีนครับหัวเจ้าลูกนี้ก็โดนตะข่ายบนนะฮะบอลทุ่มทางด้านของ บลาน FC ครับ มือนะฮะไปผลักนะครับเป็นลูกฟาวล์ครับฟรีคิกของ น้องหมีภูนะครับ โอ้เข้าช้าครับฟาวครับฟาวครับ ดูนิดนึงครับปิงครับ ฟาวทางของเจ้าโอครับ เกมสูสีนะนี่เป็นการชิงเหลี่ยมกันครับ ก็มีบ้างครับการจังหวะการประทะนะครับ เป็นลูกฟรีคิกครับของหมีภู ยิงหนักครับโอ้ โหยันลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับออกหลังนะฮะ โมงเช็ดก็ ออกหลังครับ ขอทุ่มฮะคณะของ บัลลังก์ครับ นายนี่พยายามดันสูงแล้วครับ พยายามดันสูงทำเกมรุกครับ จ่ายมาครับมีผู้ทำชิ่งป่ะ เปลี่ยนตั้งกันใหม่ครับบาลานซ์สี่ วางยาวๆเลยครับแล้วมงเช็ดลูกนี้ บอลนั้นไม่มีน้ำหนักครับเบาแล้วย้อยครับเอาแล้วเปิดไม่ดีเข้าทางติงแต่ไปติงพาบอลไปด้านขวาแล้วยิงครับมายังไม่ผ่านครับโอ้โหปัดไม่ได้ครับ หมีภูสวนกลับมาที่เนย์มาร์จังหวะนี้เนย์มาร์จ่ายมายังไงจังหวะนี้หมีภูซ้ายยัดทะลุช่องแล้วโอ้โหล็อกแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ดีครับ ไปเข้าไปทางเจ้าเบียร์ครับเอาเปิดไม่ดีครับนี่ครับ บล็อกกันอยู่ครับ เราเป็นลูกฟรีคิกอีกแล้วครับ นี่ครับชิงเหลี่ยมกันครับ เหลี่ยมด้านหลังนิดเดียวครับได้ ฟาวล์ครับ ฟรีคิกของน้องหมีภูครับ โอ้ยิงไข่ครับมาฟรีคิกข้ามคานครับทางด้านของโจ ก็เป็นคนที่ทำประตูแรกได้ครับ สกอร์นี้ยังสูสีครับ1-1ครับ ถ้าผลเสมอก็ต้องว่าถือว่ายังเป็นผลดีกับบาลานซ์เอฟซีอยู่นะฮะ ก็จะ ต่ออันดับที่3ต่อไปนะครับในตารางคะแนนครับ หาบอลทุกกับหมีภู ไปครับเจ้าหยิดครับไปด้านขวาโอ้โหแต่แล้วยาวครับออกข้างครับ โอ้พยายามจะไปคนเดียวครับ ด้านหลังครับด้านหลังของโอม เป็นฟรีคิกนะครับ ใส่แรงครับ ต่อบอลไปครับหมีภู สายครับจังหวะนี้ เปลี่ยนไปด้านซ้ายครับ แตะซ้ายแล้วยิงยังติดครับมา ข้างสนามนี้จะขอ เปลี่ยนตัวครับ บังพลิกไม่ได้ครับออกหลังนะ เปิดบอลติดครับตัวนี้ มีผูครับ เถิดจังหวะนี้ก็พยายามเซตบอลอยู่ครับยัง 1-1 ครับ เหลืออยู่นาทีเศษครับในครึ่งแรกครับเวลาที่เหลือ เซตบอลครับมีผู้ มาที่เจ้าบี ไหลขึ้นไปด้านซ้าย ครับ ตั้งกันใหม่ครับจ่ายตรงกลางมาที่โอม โอมแทงไป สกัดทิ้งครับเจ้านายครับวันนี้ถือว่าเกมรับครับไม่ได้ โอกาสเติมน้อยเพราะว่าหมีภูนี้ เป็นทีมที่เซตเกมรุกเข้าใส่ครับ มาลาก็ถือว่าถนัดนะฮะเรื่องการตั้งรับแล้วโต้กลับนะครับ ต่างฝ่ายก็เล่นในเกมของตัวเองครับมาดูครับว่าทีมไหนจะทำได้ดีกว่าครับ ได้ทุ่มครับหมีภูทุ่มเข้ามาเนมา โมงได้ครับ แม็กไปกับเนมีทางด้านของนายเขาเข้าไปซ้อนครับเป็นลูกทุ่มครับ เหลือไม่ถึง1 นาทีครับทดเวลานี้1 นาทีนะฮะครึ่งแรกครับหมีภูลุยมายิงไปยังติดทางด้านของเจ้านาย เก็บลงก็จังหวะนี้ เตะยาวๆเลยครับน่าจะฟาวไปก่อนฮะลูกหวีดดังไปแล้วนะครับ บันดาล FC ได้ฟรีคิกนะครับได้ฟาว เปิดยัดแต่ออกมา ตั้งที่เนมาเลื้อยไปเนมาทำชิ่งไปแต่จังหวะนี้ก็มาปล่อยออกหลังครับทางเจ้าเบียร์ เตะยัดอย่างไม่หยอกครับบอลลาน ฉายมาไม่ทันครับเบียร์เอาได้เตะบอลครับหมีภูส่วนคนเจ็บครับ1 นาทีนะฮะ มุมธงด้านซ้ายครับหมีภู โอ้ได้หมุนขึ้นนำเลยครับเอาครับ ไหลมาเจ้าบีบแทงไปป่าลูกนี้โอ้ชนเสาครับเคลียร์ไหมโอ้โหจังหวะสุดท้ายครับโดนผู้เล่นของหมีภูออกครับ บอลลานได้ทุ่มครับ โอ้โหนี่ครับ ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างบีบครับทั้งสองทีมครับ เกมสูสีจริงๆครับ มาได้ทุ่มครับทางของหมีภู ลูกโด่งระวังครับ ได้ทุ่มอยู่ครับทางด้านของบัลลานเอฟซี ลงไป ลงครับจังหวะนี้ น้องวิทยาครับหมดเวลาครับในครึ่งแรกครับก็ยัง เท่ากันอยู่นะครับยังไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ1 ประ